ค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับช่อง เอส เอ็น อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เนาะจะเป็นคลิป part ที่สามของความทรงจำสิบวันนะคะ เราจะมาดูกันว่าหลังจากที่ตัวเอเมียเนี่ยลังเลในตัวตนของตัวเองแล้ว เขาจะทำยังไงกับชีวิตตัวเองต่อ ถ้าอยากรู้ตอนต่อไปของสอง part ที่แล้วว่าใน part นี้จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะทุกคน พบเจอ วันที่สามเลื่อนไปตาม guideline เพื่อพลิกขวดยา ในนี้คือ หมอรักษาประจำวันไอดาเมสเมอร์ หลังจากนี้เราจะเรียกเอดาว่าไอดานะคะทุกคน เพราะว่าหลังจากที่เราแปลตอนนั้นเราเรียกผิดไปเนาะ ขอโทษด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าตัวเอดาเราอ่านเป็นเอดาจริงๆ เราอ่านเป็นไอดาไม่ได้ โอเค ก็หลังจากนี้ถ้าเขาให้เรียกไอดาก็จะไอดาเนาะ โอเค ไอดา เอเมีย วันนี้เหมือนฉันได้เห็นหน้าของผู้มาใหม่ ฉันมองไม่ชัดแต่ฉันได้กลิ่นหอม ใบหน้าที่เลือนลาง ตอนนั้นมีสัตว์ประหลาดเข้ามาในหัวฉัน และฉันไม่สามารถเปล่งเสียงได้ ฉันฝันอีกแล้วเหรอ มีเงาพุ่งเข้ามาใกล้ฉัน อืม หนี ใช่ ใช่พวกเขาใช่ไหม อย่าเข้ามานะ ไปให้พ้น ไปให้พ้น ฉัน ฉันเหมือนจะได้ยินเสียงนกหวีด ฉากนี้จบลงแล้วเหรอ อืม น่าจะเล่าถึงตอนช่วงที่แบบ ใครนะ ไอ้เจ้า เอเมียเขาฝันถึง ว่ามีหมาป่ามาไล่ตามเขาแสดงว่า เดี๋ยวก่อนนะ สนามสู้สุนัขเอเมีย หรือว่าเอเมียถูกเอาไปปล่อยในสนามสู้ของสุนัขที่แบบว่าเป็นหมาที่ถูกฝึกมาแล้ว แล้วแบบว่า เอเมียถูกเอาไปทิ้งไว้ในนั้น แล้วแบบถูกเขาเรียกอะไรนะ เหมือนแบบถูกทิ้งไว้ในนั้น แล้วแบบโดนลุมกัดหรือเปล่า เขาถึงแบบว่าเก็บมาฝันถึงขนาดนี้จนแบบจนแทบจะเป็นบ้าแทบจะคลั่งแล้วเนี่ย อืม ทุกคนคิดว่ายังไงกัน ถ้าเอาตามที่เราสันนิษฐานนะ มันก็เป็นตามที่เราบอกนั่นแหละ มันคิดเป็นอื่นไม่ได้แล้วอะนะ อืม ขอเช็คราคานิดนึง เศษผ้า บันทึกการวินิจฉัย โน้ต เอาจริงอะเราว่าคนที่ชื่อเอเมียเนี่ย เราว่าเขาซื่อนะ เข้าใจไหม คือหมายถึงว่าเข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 าอาจจะแบบบ้าจริงๆ เขาอาจจะคลั่งจริงๆ แต่แบบ พอเขาแบบเจออะไรมาในสถานการณ์แบบเนี้ยเขา ถ้าสมมติเขาได้เจอเอดาเราว่าเขาเชื่อเอดาเขาเชื่อไอด้าหมดใจแน่ๆ ว่าเฮ้ยคนนี้แหละแบบใช่เป็นความหวังของเขาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขาเขาต้องเชื่อแบบนั้นแน่ๆ มันเป็นอื่นไม่ได้แล้วล่ะ มันน่าจะเป็นเรื่องความเชื่อใจกันระหว่างสองคน เราว่าหลังจากนี้มันจะเล่าถึงเรื่องตอนที่สองคนนี้ได้พบกันว่าได้พบกันยังไง ซึ่งก็พอจะนึกได้อยู่บ้างแล้วนะ อืม ถ้าเป็นตามนี้ก็ นะ ยังอธิบายคาดการณ์อะไรไม่ได้เยอะอะเพราะว่ามันเพิ่งเป็นวันที่สามเอง สำหรับวันนี้ก็ part สามนะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้เนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้ากด Subscribe แล้วรบกวนกดกระดิ่งนิดนึงเนาะ เพราะว่าคลิปมันจะได้แจ้งเตือนเวลาเราอัพเนาะ จะได้ทันกัน จะได้แบบไม่พลาดคลิปไหนที่สำคัญสำคัญเนาะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน